ไปดูเรื่องราวของเยาวชนคนเก่งกันบ้างค่ะสำหรับโครงการเธอคือแรงบันดาลใจของมูลนิธิสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะคะถือว่าเป็นโครงการที่มีการต่อยอดผลงานของเด็กและก็เยาวชนที่สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคมนะคะซึ่งจากต่อเนื่องมาเป็นปีที่หกแล้วโดยในปีนี้ค่ะกลุ่มเยาวชน Freedom Solution นะคะก็ได้คว้ารางวัลอันดับที่หนึ่งการเป็นตัวอย่างการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้พิการไปติดตามได้จากรายงานพิเศษจากคุณวริดาหารภูมิกันค่ะ
ความบกพร่องทางร่างกายคือกลุ่มคนที่ด้อยโอกาสทางสังคมที่ในปัจจุบันหลายฝ่ายพยายามสร้างโอกาสในการช่วยเหลือส่งเสริมฟื้นฟูและเสริมสร้างเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับกลุ่มคนเหล่านี้เข้ามามีส่วนร่วมในสังคมมากขึ้น แม้ว่าร่างกายจะไม่ปกติเหมือนคนทั่วไปแต่หัวใจของพุทธมนต์หนุ่มพิการทางร่างกายคนนี้กลับไม่ยอมแพ้ชีวิตพยายามต่อสู้และฟันฝ่าหาความรู้ในด้านไอทีสารสนเทศที่ตัวเองชื่นชอบจนประสบความสำเร็จในระยะเวลาเพียง ห้า ปี จนถึงวันนี้กลายเป็นครูที่คอยสอนน้องๆนอกเวลาเรียนในโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยาจังหวัดชลบุรี
และแรงบันดาลใจก็จะเป็นเป็นเป็นพ่อเลผู้ก่อตั้งโรงเรียนนะครับ ที่เขาเขาอ่าเป็นผู้ที่ใส่ความคิดให้เรามีความกตัญญูแล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนๆนะครับอ่าเราเราแค่เราอยากเอาความรู้ที่ได้กับประสบการณ์ที่ได้มาแบ่งปันให้กับน้องๆบ้าง ลองไป
โครงการพี่สอนน้องเป็นแนวคิดของพุทธมนต์และเพื่อนๆอีกสี่คนคิดขึ้นเพื่อต้องการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ในการตอบแทนสังคมและแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยาที่เคยให้โอกาสให้การศึกษามาก่อนหน้านี้ การเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆการเป็นตัวอย่างในการต่อสู้และฟันฝ่าอุปสรรคทางร่างกายเป็นแนวคิดที่กลุ่ม Freedom Solution ของพุทธมนต์และเพื่อนพยายามปลูกฝังถึงการสร้างรายได้ในอาชีพที่จะเกิดขึ้นความพยายามในการแสวงหาความสามารถของตัวเองที่แท้จริงออกมาเพื่อเอาชนะความกลัวที่เกิดจากปมด้อยมาปลูกฝังความกล้าที่จะเผชิญกับความจริง
เพื่อนผู้คนพิการแต่ละคนอ่ะเขามี skill ของเขาที่ เด่นกว่าคนอื่น เราเราก็แค่ใช้ตรงนั้นของเขาให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเองเราต้องการเปลี่ยนสถานะจากคนพิการเป็นภาระของสังคม เปลี่ยนเป็นผู้พิการหรือคนพิการอ่ะกลายเป็นเปลี่ยนจากภาระเป็นพลังของสังคมแทน
ความรู้ด้านคอมพิวเตอร์และการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศคือความพยายามที่พุทธมนต์และเพื่อนทุ่มเทให้กับน้องนอกห้องเรียนและด้วยความที่เป็นพี่ที่เคยอยู่ในโรงเรียนมาก่อนก็ยิ่งทำให้ความใกล้ชิดและเชื่อมั่นในพุทธมนต์และเพื่อน ประกอบกับการแสวงหารายได้ในงานที่ไอทีสามารถทำได้ง่ายประสบความสำเร็จได้ดีกิจกรรมการสอนแบบพี่สอนน้องจึงได้ขยายตัวไปยังโรงเรียนอื่นอย่างโรงเรียนศรีสังวาลจังหวัดขอนแก่นและมูลนิธิตะวันฉายจังหวัดเชียงใหม่
เอาเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบเลยอะค่ะ ที่แบบว่าเออพวกพี่ทำโครงการนี้เพื่อให้น้องๆนะมาสอนต่อน้องๆอย่างเงี้ยค่ะ
อยากทำได้แบบเขาบ้างอะค่ะ <laughs> พี่ๆเขาเก่งมากค่ะเขา รับเขียนเว็บเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆด้วยอะค่ะ
จากความสำเร็จที่มีขึ้น ความก่อเกิดของการสร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคม ทำให้วันนี้พุทธมนต์และเพื่อนในชื่อกลุ่ม Freedom Solution ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศ ในโครงการเธอคือแรงบันดาลใจ ของมูลนิธิสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ที่ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน เป็นแบบอย่าง เป็นต้นแบบให้คนรุ่นใหม่ได้ก้าวเดิน เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิต การมีส่วนร่วมในสังคม และประเทศชาติอย่างมีประสิทธิภาพ